บ่ต้องอีจะตัวเองดิ่งมาได้ ไอ้แม่น
ต้องมัดงานะแบบว่าใส่เฝือกด้วย
คนแน่นเด้ไม่ไม่อายุไม่เดินคือนอเราเด้
เดินให้คอตรงอ่ะ
เอมังหอมไม่บ่บื้นไม่ครับไถมักลีดออกเลยถ้าไม่มีที่
ส่วนมากก็ใช้รถไถนะเป็นช้างตัว
เดี๋ยวจะเอารับประมูลใจหมด
ได้เดินแล้ว ส่วนโซ่นะไม่ได้ปลดออกนะครับเอาไว้ยาวๆเผื่อวิ่งเราก็จะ เอาไปผูกต้นไม้นะครับ
ไม่ได้นอนที่เฉะแล้ว
เออ ไปเช็ดกล้อง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ถือว่าง่ายเลย ช้างบางตัววิ่งไล่ ไล่คนเลย
มองในเอาไทยกันหรือมองกันห้องนี่ห้องนี่ ฮะ นั่นชื่ออะไรเนี่ย
แต่พี่เล็กแก ใจถึงมาก
เริ่มโด
ในอนาคต
เริ่มโดคุณเด้อโทรโดคุณเด้อ
ผมก็ไม่เข้านะช้าง
เอา
ให้คนที่เขาเก่งเข้าไป
เออ
มองเนี่ยคือแบบมันคือมองแล้ว
พอเพิ่นจะปล่อยเดือปล่อย
เป็นยังไงครับได้ขี่สี่เดือนแล้ว
มันบ่คือปีที่แล้วเด้
เยอะ ปีที่แล้วยากว่ะ
แล้ว
อันนี้ คือจังบ่คือปีที่แล้ว
อืม
คือยังบ่ทันยอมได้นี่
ไม่ยอม
ทันยอมได้นี่
นะ
ปีที่แล้วมันบ่คือจังซี่เด้ ปีที่แล้วมันขึ้นแล้วมันมันอ่อนเลยเด้
อืมอันนี้แข็งอยู่
ปีนี้แข็ง
อย่าเฝ้ามันทันได้แต่งเครื่องแล้ว
เงี้ย
ท่านได้แต่งตรงองค์เครื่อง
เปิดเปิดเปิด เปิดกล้องเลยเปิดเลย
เอา
ฮะ ไฟบ่
สองยงสองยงอันนวอยง ระวังเงาเลย ระวังอที่สุด
ไปทางนี้ครับ ไปทางนี้ครับ
ไปผูกใส่
เอา ให้ได้ขี้ได้ก่อน
อ๋อเลยขี่ได้ก่อน
ไปผูกอยู่อันซุ่มหลังคาเขียวไปเลยครับ
เนี่ย <laughs> อันนี้กับราคาเขียวเลยนี่
อันนี้หลังคาแดงครับ
ราคาแดงวะ นี่ดู
นี่น้ำผสมจ้าเปอร์เซ็นต์ มาเลยว่าผสมแล้วชิมทุกวัน
เนี่ย เปลี่ยนครับเปลี่ยนเอ่อเหล็กเปลี่ยนนั่น คนหนึ่งคอย cover อยู่ข้างหลังครับ สองคนสองข้าง กะว่าช้างหันมาที่ทำร้ายก็
ไอ้เราเตยอยู่ตรงกลาง
ระงับไว้
อายมันขึ้น
เราต้องดูยาวๆนะผม ที่ผมพูดไป
เอาให้สั่งให้มันแมว
อืม
ไปนั่งงามสักหน่อย
คือ บางคนเขาไม่รู้ไม่ทราบแล้วก็ต้องอธิบายนะครับ
นั่งงานเนาะอย่างนั้นมันจะจับได้บ่เนาะ
ต้องอธิบายให้ฟัง ให้เข้าใจ พอเข้าใจแล้วก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับคือเป็นช้างเลี้ยงเนาะช้างเลี้ยงก็ต้องมันธรรมดาไม่เหมือนช้างป่านะ ช้างป่าเขาก็อยู่ป่าช้างเลี้ยงก็ต้องอยู่กับคนอย่างมีความสุขอย่างปลอดภัย ทั้งคนแล้วก็ช้าง นะครับ อย่างช้างนี่ก็ไม่ได้ผอมมันดูอะ อ้วนตุปุกอยู่ แต่เราก็อยากเข้าไปจับเขาอยากเข้าไปหาเขาโดยปกติสุข
ไม่ใช่รัดเพราะเสื้อปะเนี่ยเด็กก็เตะ อายุรัดเพราะใส่ตรงอกนะมันมันไม่ปลอดภัยเลย
ต้อง ใส่งาเหมือนนักโทษนะแม่แม่ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นอ่านักโทษนะหมายความว่า เวลา
ไอ้ก็
บุคคลที่อันตรายหรืออะไรเงี้ย
ไอ้ก็กูไม่ได้
ใช่ไหมแล้วถ้าเปรียบเป็นนักโทษเขาก็ต้องมีโซ่ตรวนเพื่อ
กูไม่ได้ ใครมือมือเลยตัวไหนวะ
เพื่อความปลอดภัยประมาณนี้นะ
นี่นี่มาเนี่ยนี่มาเนี่ยพื้น
เพื่อความปลอดภัย
น้องพี่แค่คน
แต่ถามว่ามีไว้ทำไม
แก้ไว้มา
ไม่ได้เอาไว้ทำลายนะครับ
ก็
มีไว้เพื่อ เพื่อความปลอดภัย
นี่นี่มันแก้โคตร
โซ่ตรวนไว้
ให้ให้ให้สัตว์บายิงตัวเล็กสัตว์บายิงตัวนี้สัตว์สัตว์ยิงกับมือตัวนี้นะ
นี่ละนี่แหละแม่หนึ่งแก้โคตรอ่ะแม่เราเตอะ
หากเป็นสุนัขที่กัด กัดกัดคน
ต่อ
นะครับ
เธอก็เอ้เขาคิดต่อต่อเขาใจคนปังนะ
เขาก็ยังมีเชือกผูกเชือกไม่อยู่ก็ใช้โซ่นะครับ
นี่เขาคิดแล้วก็ปังบงนะ
อืม ช้างจะใช้เชือกได้ไหมใช้ได้ครับแต่มันเปลือง
สกันกินสกัน อันนั้นสกันนะตา
ใช้โซ่เส้นหนึ่งก็อยู่ได้เป็น
เนี่ยสกันสกันเอสกันต่อกินสกันกู
หลายหลายปีนะ ใช้เชือกก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็กระจุกกระจิกนะ
รู้สกันกู
พอมันก่อน
เข้าไปสกันน่ะเข้าไป
มันไม่ปลอดภัย มันได้วันเดียวมันก็จับได้แล้วแหละ
ต่อต่อเนี่ยเราต่อเรา ต่อใช้เตาแล้วลูก ฮะ นี่ตะบู เตะมองเลย เดินเลยครับ ถ้าฉันโยเออ ฉันยอมเนี่ย
เออจะยอมมาแน่แบบล่ะเดินมึงไม่แล้ว
นี่ยัง
เออ
เฮ้ไอ้ยมพวกไว้เดินเลย กล้วยเดินไปตะกวางยัง
เขาเขาพูดเป็นภาษาสวยว่า
นี่ความยังนี่
ยอมเพราะว่าคนเยอะ
อืม
อืม
ยัง แต่เพียงก็มองแล้วไอ้ ไอ้ แต่ไม่แต่ ตอนไหนเขา
หมอแล้วจัง
ก็มองแล้วไอ้ซอยไอ้ไอ้ละเม่นเลย
ก็หา
นี่ตะเคียนตะเคียนนี่ ก็มองแล้วสลัดโตเลย บ้าไปโดนเนาะ ได้เพียเลยเนาะล็อกๆเนาะ
ยอมแล้วก็รอไหนไหนตัวบิดอยู่ไหน
ร้านนั้นเลยลูกต้อง
ไหนตัวบิดดิ
ตรงไหน นี่มันไหน
ตัวบิดเลยตัวบิดอยู่ไหน
นี่รองเท้านะน้องใหม่ไม่ใส่รองเท้า เตรียมวิ่งนะ พี่ใหม่ ไม่ใส่รองเท้าเตรียมวิ่งนะ อืม สี่เดือนฮะสี่เดือนที่อยู่ตรงนี้นะ ลืมเจ้าคงเจ้าของหมดละ โอเล่เป็นช้างที่รูปหล่อ เป็นอีกเชือกหนึ่งที่ผมชอบมาก สวยครับหูใหญ่หน้าใหญ่ หน้าก็ใหญ่นะ
บวยแล้วบอแม่นะแม่
อายุแค่ยี่สิบกว่าๆ
ครับจุเดียดลงมาหานจุเดียดแล้วก็พูดเบา งาม
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวโอ้ยฟังใครเนาะ
กวาดสวยๆแล้วก็รถมาเกล็ดเรามาใส่สักสองรถอีก
มันมีรถมันมีดิน
ผมมีดินกับดินทรายไปได้เขาดูดแล้ว ลงแมมไปเอาน้ำน้ำแล้วขี่เรือเอาไป
โอ้สิงสิงสิงมาแล้วเนี่ย
นอนอยู่จังหวะจะสามสี่เดือนหรอมันธรรมดาบ่บ่เหม็นเจ้าของเนี่ยบ่โอ้ยจะไปให้เขาจับยากอีก
นะ บิ๊กเต็ง
ลงแล้วล่ะนอนลงแล้วนอนลงแล้วเอ
โอ้ทางซ้อมบึ้งไหนสั่ง
อเออ
ยังไงบิ๊กนาทีไอ้บิ๊กนาทีไอ้จังบิ๊กจนบื้นเลย
เออ
ลง
ลงไม้บิ๊กบ่บื้นเมื่อกี้
ไอ้บิ๊กจนบื้นเลย
ลงลง
เออ
เออ
สั่งบึ้งไหนมาสั่งบึ้ง
บิกจนบื้นบิกจนบื้น
เอาลงนอนลงนอนลงเออ
นอนจนได้
ลง
เออ เออ เอามันไม่ต้องไปนี่เรากลัวเจ็บกลัวเลือดออกเนาะเอตาซินไม่จ่ายด้วยนะมึงเอ้ย ถ้าเอตาซินจ่ายมันก็พอว่าอยู่
พ่อเขาเลย พ่อพ่อนาโอเล่
เอเออ
เออใช่ยังไง
พ่อนาโอเล่
เอ๊ะบัตรฮัลโหล
พ่อนาน้อย
ห้อยเอาไว้ไหม
พ่อบอ
แต่ว่างอัพ
เอ้ยเสียวเสียวเสียวว่ะ
อ้าวเออ ก็ต้องอีจักตัวเองดิ่งมาได้ ไอ้แม่น
ต้องมัดงา
มวยคนแน่นเด้ไม่ไม่อายุไม่เดินคือนอนเราเด้
แบบว่าใส่เฟือกเลย เดินให้คอตรงอ่ะ
เอ็มังหอมไม่บ่บื้น
ไม่ครับตัวจะมา
ฮะ เอาเรารับแล้วบ่ เอาละ
เมื่อกี้ละ
ไม่ไม่จำไม่
โอ้ย
จำดัด
บัตรตีดิ
นี่นี่นี่
โอ้ โอ้โอ้
เอาเอง
ช่วงข้างช่วงสั่ง
บ่มี มีเครื่องเดียวเลย
เกิดบอลบิ๊กเฮา ลมโยงลมโยงเออ เออ เพื่อเตะดามันห้อยนี่ เกิดบอลบิ๊กบอลปุ๊
ยายาบันทึง
โอ้ จูบกันเอง
อันนี้มันมันใส่ตรงคางใช่ไหมใส่ตรงตรงขาหรือว่าอะไร
สดระวังเลย ระวังตัวเมีย ระวังตัวเมีย อันเรา
เอามันเอาไว้บ้าง
เดี๋ยวนะผม เหมือนก็ฝึกเดินอะ คือคือคือฝึกคือไม่ให้เขาแบบ เล่นตัวได้นะ ฝึกตรงนี้คือ หันซ้ายหันขวาตอนนี้แค่ตอนนี้นะประมาณช่วงนี้ อาทิตย์หนึ่งนี่แหละประมาณนี้ถ้าเขาเป็นปกติก็โอเค ก็อยู่ปกติครับผม อยู่เหมือนช้างเพศเมียทั่วไป
ต้องถามอาจารย์สิเออต้องถามอาจารย์
รู้เองรู้เอง
เออ
อยู่นี่โอ้นี่ ตั้งเลย
นอนคือได้
โอ้ยตายตายเลย
เออ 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 พ่อเขานะพ่อเขา พ่อตาน้อยเสื้อส้ม
มัดดอกที่ยังแป้งก็ได้มัดข้างใน
เอาเอาคนผ่านก่อนนะ เอาที่พ่อปืนแล้ว
เอาดิเอา
กลับไปแล้ว เอาอยู่ต้องเอาอยู่พี่ละอยู่นะพอไปยุ่ง
เอา
นะ
เออเอาอยู่ที่เออ
ช้างเขารู้จะ
ลอยกลมทลายคลิกมาได้แล้ว
ไม่เอ้ยเอาซับป้องยุ่งนั่นนั่นนั่นนี่
ไม่เอกยังที่สุดเด้อ
เอาที่มัน ตึงๆเลยเดินยากอ่ะมันจะได้รู้
เสียววะ
ยังสุดเลย
เสียว
กำลังเลยเด้อ สุดกำลังเลย
ของแล้วมาสั่นแท้ไว้เจ้าลอกงามทำไม
โอ้โห โอ้โห ตกใจเลย
ไปทำความสะอาดเลยนะคนเขาเลยตับตับเลย
สร้าง
เออ
เขาหูกลัวเขาอีกสร้างเขาใจดีกว่าเขาอีก
เออสุดกำลังเลย
เขาก็ยังมีอยู่เดียว
เลย
มันเป็นสร้างมันเป็นสร้างเลยนะ
เออ
เอาหน่อย ครับผมแม่อยู่ผมว่ายังสั่นหรอ
ตรงนี้
ลาโบอันนี้เชื่อเนาะ
ลงชำนาญจะมีสัตว์เลย
ทางที่ท่านเดียวมีแม่พามีแม่เดียว
โอ้โอ้ sorry sorry
พันไม่มี มันไม่ตรงเลยมันพันไง
โอืม
เออสำคัญไอ้กอง
เดินแบบค่อยๆเดินนะ
สัมผัสได้เรา
เช็ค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 
เราก็เอา
หันก็หันไม่ได้นะครับต้องค่อยๆหัน เราก็เอาความปลอดภัยครับแม่แม่ ความปลอดภัย เอฟ ซี เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ใช่ยิ้มเนี่ยนะ
จะปล่อยให้เขาตามอิสระนี่ เดี๋ยววิ่งไปทำร้ายข้าวของ อีกมันมันยากนะครับเอาที่ปลอดภัยไว้ก่อน ช้างก็รู้แหละคนเยอะเนี่ย
แค่ตะกอนคุณพี่ไหน ไหน
ใช่ผมเลยเอามันใช่อย่าง
อยู่นั่นน่ะอยู่ใต้ตรงโต๊ะตรงโต๊ะเอามา ไม่นี่นี่นั่นน่ะนั่นน่ะเข้าไปก่อน เข้าไป ก็นั่นไงนั่นน่ะวางอยู่ในเชือกนั่นน่ะ
มีอยู่ข้างบนนึงพูดด้วยนี่
วางอยู่กับพื้นนั่นน่ะ
เอารีบว่างวิ่งว่ะโอ้กำลังวิ่งอยู่ลูกเอ้ย
ใช่กล้องมา
เออเราไปกอกเฮ้ย
อันนี้ไอ้
สร้อย เออเรือจี้
เอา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 สกิลใส่ เอาสกิลตัวนึงอยู่ไหน
เนี่ยเรา
เอามา
ก้อยไอ้ตะวังมาก้อยไอ้ตำก็ ทำเป็นเส้นมัด คือหา
ดูไอ้ตัวไหนตัวยาวอ่ะ ดูตัวไหนตัวยาว ดูตัวยาววัดกันสิ
เอามาทั้งสองเส้นอะไรเอามา เชื่อพวก
เนี่ย ก้อยนะก็อีมัดเลยเนาะ
มันอันตราย
เกินไป
ตาเหลืองนะเขามันอันตรายไม่ได้
รอดิง
ไปไปวิ่งเล่นสกัดไป
เฮ้ย
เอ้านิ่งเฮา เออเฮานิ่งเฮา ชัดบอกนี่เอเลียนเหรอ
สกิลอยู่ไหนสกิลแล้วอ่ะ ไอ้บอลนี่
มีอะไรเผื่อไหมเชือก ต้องมีเซไป
เอานิ่งเฮา
แปลกนะเวลาช้างตกมันนี่ลืมควานลืมอะไรสักร้อยละเก้าสิบแปดนะครับ เก้าสิบแปดเลย เกิดมาเคยเห็นแค่เชือกสองเชือกนั่นแหละ ว่า อ่าอ่าเป็นไงโอ้เสียวเหรอ โอ้เสียวเหรอ เกิดมาก็ เห็น ช้างส่วนมากก็จะเป็นตกมันแก่ๆนะ นี่ขนาดของพี่ไม้นี่ก็เข้าไม่ได้นะนี่ สีทับไทยนะ
ท้องก็สบายใจแล้วเหมือนคนเรานั่นแหละถ้าไม่อิ่มแล้วก็ ท้องมันร้อง ร้อย
สองเจ็ดยัง สองยี่
นี่ในเงี้ยวใช้โควิดมันนี่เป็นมันสิบ้านเราเนาะ
สองตัวนี้
เออ
เป็นมาซื้อของเจ้า
เดี๋ยวรอดู ยาวๆเลย
ไม่ล็อกให้ก็รอดนะล็อกไทย
เดี๋ยวลงให้ดูยาวๆเลย ตลอด
เออไปยังเออ
จำโดจำโด ไป
เอาเรียนเลยบอก เรียนเลยโว้เรียนเลยได้นี่ เรียนลองเรียนไหมเรียนเลยเลยปอนเรียนล็อก
ล็อก
อ่ะล็อกโยมเรียนสร้างไม่โยมล็อกโยม ทดสอบความสำเร็จโยม
อืม
นอนลงก่อน
มันจะลอง บอกให้พายโอเล่ทำทำตาม ที่ควานบอกดูนะว่าเขาจะ
เย้ เย้รู้จุ๊บเตอหนัง
หมุนซ้ายหมุนขวาก่อน
กล้ามโซ่เนาะอะไร
อันดับแรก
ที่เลี้ยงไทยเลย เลี้ยงไทยเราเลย เลี้ยงไทยเลยเดี๋ยวเลี้ยงแล้ว เออเดี๋ยวเลี้ยงแล้ว
เรียบร้อย นี่แล้ว กินกล้วยกินกล้วยให้อิ่มเลย โอ้ยบ่ต้องอีจ้าคันไม่บ่ว่าบ่นะว่าน่ะไม่อีจ้าภาษาหมอสนิเพลแม่กึดแม่ว่ะ เชื่อให้แน่ไม่กล้าบ่ไม่กล้ากล้วยเดินสำแนงไม่จัดไม่ โอ้ยหน้าโอ้ยในเหรอเนาะ
พ่อกับลูกเหมือนกันเลย ดูไปแล้ว
หรือมันจริงๆเสือถ้ามันไม่ให้จับน่ะมันต้องเจ็บมากเลยแหละ
เจ็บใจเจ็บใจ
เอาดึงไป
ต้องพูดให้เขาเจ็บใจนะ
ที่มาใส่ข้าล้าง ที่มาใส่ข้าล้าง เหลือ ไหนคงให้โอเคพื้นเรื่องดีพื้นเรื่อง ชุดเลย
ก็อย่า นี่ครับส่วนมากจะมีมีกล้องนะครับมี F เอ่อยูทูบเบอร์ที่เขามาช่วยกันถ่ายทอดนะครับวิถีชีวิตห่วย วิถีชีวิต ไม่ไม่ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน ชาวช้างเราไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็ทีเขาทีเรานะเราก็ถ่ายเขาบ้างเขาก็มาถ่ายเราบ้างนะ ไม่ว่ากัน แต่คนที่ช่วยจริงๆนี่ก็ไม่เยอะนะครับ สี่ห้าคนก็พอแล้ว ถ้าเข้าไปเยอะก็อันตรายครับ คนที่เก่งๆเข้าไปจับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแป๊บเดียว
จับกล้วยเถอะเนาะ มาฟัง ลุม
กล้วยรอนะ เออ เออ
อาจารย์อาจารย์สุพรรณอะไร
เออ
อาจารย์อะไรได้อาจารย์อะไรสุจิยา
ทีมตลก
ทีมตลก อันนี้ก็น้ำพลนะครับ
หมอหลอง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 จากอยุธยา
อ๋อเหรอ
เออ หมอหลอนะหมอหลองหมอหลอง หมอหลองจากอยุธยา อย่าลืมอาจารย์หยองเด้ออาจารย์หยองไม่ใช่ธรรมดาเลย
เด็ก เด็กเด็กผมมาแล้วเด็กผมมาแล้ว
ไม่มีคนกล้าจับเลยถ้าไม่ใช่อาจารย์หยอง
เอาเรียนเรื่อยๆเรียนเรื่อยๆแว่นลองเก้า มือบานเรื่องไง
ตากล้อง
มือบาน
ฮะ
อันนี้ตระชุ
จะได้บอก
โอลีบาน
เจียงนี่เออเจียงนี่เจียงนี่
มาเล็กมาเล็กมาไม้บานเด้อนี่มือมือเรามาโคตรอ้อยพวกนี้บาน เออนี่บาน
โอ้ เสียเทิร์นนี่มีมีแต่ช้างตัวเมียนะ เลย
มามาศึกษาเผื่อได้ตัวผู้บ้าง
เลยไม่ไม่ค่อยระทึกเท่าไหร่
ครับผมกราบสวัสดีทุกท่าน
มีระทึกเนี่ย ของผมมีระทึกแล้วตัวหนึ่ง สองตัวแล้วเพิ่มอีก
คุณก็
ตาเรา
ไว้นะครับ
ตาเขาขวางอยู่
<laughs> บอกแล้วผมจะเอิญมึงเขาไปกันแหละ
เออตาเขาขวางอยู่เขาไม่ต้องมาที่เรานะแต่ว่าเขายอมแล้วแหละ
เขายอมแล้ว
เขายอมแล้วเขาสู้เราไม่ได้หรอกนะ เอา
คุณตาบอกเอา
กินเลย
เอาหยาแล้วเขาอ่อยเนาะ
กินเหมือนกันตัวน้อย
ฮะ
กินล็อกละ
ไอเอากุญแจเลื่อนอยู่ ในรถ
มันมีไม่มีกุญแจถอดไหมล่ะ
ในรถปิกอัพ ตรงเบาะ
กุญแจมาถอดถอดโซ่นะถอดตัวล็อกนะ
ตรงเบาะคนนั่งอ่ะ
เอากุญแจเลื่อนไหม
น่าจะแน่นมากนะดูไปแล้ว
มันจะถอดยาก
เหมือนปีที่แล้วก็ถอดไม่ได้
เปิด
เอาไงเอา
เสียบไว้เสียบไว้ตรงนั้นอ่ะ
ไอ้ โอ้พี่เล็กถอดได้
กินให้อิ่มท้องไป
พี่น้องก็เห็นคนเป็นประมาณไปถอดพี่น้องทีนี้
พ่อปลาลูกรอครับคุณพ่อสมหมายครับผมนี่ครับคุณพ่อสมหมายครับ คุณพ่อสมหมายครับแล้วก็คุณพ่อลุงนวลครับคุณพ่อลุงนวลครับคุณพ่อลุงนวลครับ
อ่า
กล้วยน่ะ
คุณพ่อเล็กครับผมคุณพ่อลุงนวลครับผม
โอ้พ่อลุงนวด
ครับผม ไม่ใช่ลุงนวลขายสเต็กนะครับไม่ใช่ครับลุงนวลขายสเต็กไม่มีครับไม่มีครับที่นี่
โอ้ไม่ใช่ลุงนวดสเต็ก
อ่า
ไม่มีมีแต่ลุงนวลเลี้ยงช้างครับผม เขามีครับอู้ดีครับนี่อันนี้คนไม่รูปหล่อครับผมแต่หน้าตาดีกับเพื่อนครับไอ้เยอ
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ะ
มาแล้ว
เอา อะไรเนี่ย orange เหรอสีส้มอ่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่
รู้จริงๆเลยครับผม
พ่อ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 เก่าพ่อเก่า
พ่อเก่า
ไม่ใช่พ่อใหม่
เก่าเออเป็นพ่อบุญธรรมพ่อบุญธรรม
อ่าพ่อใหม่เหรอ
พ่อพ่อพ่อใหม่คือ พ่อน้อย
พ่อน้อย
อ๋อเหรอ
พ่อมานี่เป็นพ่อเก่า
พ่อเก่า
อันนี้คุณพ่อคุณตา
อันนี้คนซื้อนะครับผม อันนี้คนขี่นะ
ครับเขาเป็นกุนซือครับผม
คนซื้อคนซื้อคนซื้อคนนี้
เออคนซื้อเออ
โอ้
คนซื้อ
คนซื่อคนซื่อไม่ใช่
คนซื้อ
คนชื่อ
คนซื่อคนซื่อ
ใช่คนซื้อ
เนาะต้องเป็นพ่อเนาะเป็นคนซื้ออะไร
เออ เป็นคนออกตังค์นะครับ
แล้วคนไปซื้อเขาก็ออกตังค์เหมือนกันนี่
อาการก็ เขายัง
คนนี้เป็นคนอ้อนคนที่ซื้อนะครับอยากได้ตัวนี้
ตกใจ กี่เดือนแล้วใช่ไหมเขาก็ยังตกใจเขายัง
เออให้อาหารควายนะครับ
ระวังตัวกันอยู่
โอ้ระวังอย่างธรรมชาติอะเนา
ฮะ
พอเขายัง
โอ้โหเรียบร้อยอันนี้คือครับ
ะเขาต้องระวังตัวของเขาเนาะ
เราถ้า
นี่ก็ซ้อมไว้นะเผื่อเราได้จับบัวบานครับผม
เขา อยู่โง่เพราะเห็นคนเยอะกูไม่เจ็บตัวกูเนาะ
จะเขาจะต่าง ตรงนี้เราสัมผัสตรงนี้ได้ มันจะอ่อนๆอันนี้มันจะตึงๆใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเราก็สั่งได้แล้ว
ดูมือมือดูพี่เล็กนะครับ
ต้อง
ดูตาพี่เล็กนะฮะ ไม่ใช่ว่าไว้ใจช้างนะ
แต่ถอดโซ่ยากมากครับ เพราะว่าสี่เดือนแล้ว
หลายตัวป่ะ
แข็งอยู่เลย
เอาเสนียมกินป่ะครับเสนียมกินป่ะ
สนุกยิน
อาจจะ มันเหม็นมัน
ไม่ครับวัยรุ่นไม่ได้ปล่อย
เลี้ยงกาเจีย
เยอะ ตอนนี้พี่เล็กกำลังจมมนอยู่ สะเดาะสะเดาะสะเดาะกุญแจ
เนาะสืบทอดจาก คุณพ่อคุณแม่มาถึงลูกหลานเนาะ อย่างนั้นมันจะมีคนจับคนไม่กล้าจับคนกล้าจับหมดเนาะ
เล็กวันนี้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ยังเล็ก
พี่เล็กนี่
เออ
ช่วยปลดแล้วก็แล้วนะผมที่เหลือเป็นความ
เห็นไหมครับ
แต่เราเมื่อเช้าเราว่าจะจะเข้าจับคนเดียวแล้วกลัวดูมองเขาแล้วกลัวเขาไม่ให้จับ
สามารถพิเศษของควานเขา
มาเยี่ยมพี่
เลยไม่กล้า ว่าจะเข้าไปหาเขาแล้ว
จับก็จับได้จริงครับจับได้
จับได้จริงๆถ้าเรากล้าไหมแค่นั้นเอง
ทางนู้นทางนู้น
เราเข้ามาดูเลยว่าเอ๊ะเรามานั่งดูทำไมมันก็ไม่มันก็ไม่
ทุ่งนา
อะไรคือคือเลย
นี่เลย มันก็หงุดหงิดมันธรรมชาติมันอยู่ที่เดียวเนาะมันก็ชิน
ไปจำ กับเนินดินนั่นน่ะเห็นไหมเนินดินนั่นน่ะ
นิสัยเขาจะอยู่
เนินดินขึ้นไปตรงบนเนินดิน
ถ้าเออเรามาถึงนู่นเขาเปี้ยงไปใส่เราเนี่ยเออมันชัก
ขึ้นไปบนเนินดินนู่น
ไม่กล้าเข้าใกล้เขาอยู่
เอาละถอนแล้วอ่ะจะได้เดินละ
ออกไปหรือยัง
บอกได้แล้วครับบอกได้แล้วครับ
ออกไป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 เอ้ยสบายใจแล้ว
เออเดินละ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 
คือรอใต้เช็ค
เออออกจาก ตรงนี้สี่เดือนนะครับอยู่ตรงนี้สี่เดือน
อ่าประมูลประมูลเก็บขี้ครับผมประมูลเก็บขี้ครับ
เอ
เอาไปพี่
อเอารถไถมาเกลียดออกเลยถ้าไม่มีที่ก็วาง
ฮะเอารถไถบอกให้
ส่วนมากก็ใช้รถไถนะเป็นช้างตัว
ไว้ข้างสวนพ่อเด้อเดี๋ยวจะเอารับประมูลใส่หมอน
ได้เดินแล้ว
ไปเลยไปละเอ
ส่วนโซ่นะไม่ได้ปลดออกนะครับเอาไว้ยาวๆเผื่อวิ่งเราก็จะ
อ
เอาไปผูกต้นไม้นะครับ
ทีนี้ก็สบายแล้วไม่ได้นอนที่เฉะแล้ว
เออ
ก็ถือว่าเป็น เราได้ความ
ปีละครั้งนะปีละครั้ง
ครับวันนี้ ได้วันนี้ครับผมแล้วก็ คุณพี่สมัยครับสมัยครับผม
สมัยอยู่ไหนเรียกอยู่ไหน
อืม
โอเคคนรูปหล่อของใหญ่อยู่ของเจ้า
เราจะรู้เราออกใหญ่
ฮะ เขาห้ามนะ เฮ้ยเฮ้ยรักดีนี่ เฮ้ยรถรถได้เฮ้ย
อย่าไว้ใจนะอย่าไว้ใจนะ เอาว่าปลอดภัยแล้วค่อยอันนี้ เดี๋ยวเสร็จจากสี่ห้าวันเดี๋ยวก็พาไปลงทรายครับเจ้าของเขาน่ะ
เดี๋ยวจะพาไปหาสาวครูครับ
ลูกสาว ไอ้เยอะลูกสาวเขาก็กระโดดขึ้น สปาขึ้นงา
น่าจะ เดินแถวนี้แหละไม่ไปไกลหรอก เดี๋ยวลองมึงเดินวนไปวนมา
แต่ปีนี้คือซับซ้อนนะ ปีที่แล้ว อันนี้กว่านี้ ปีที่แล้วโหดกว่านี้นะโอเล่ ไล่ตะพึดตะพือเลย
โดนรัดดูได้เห็นเรา โดนรัดตรงนี้ด้วยเดี๋ยว
เออสั่งให้นอนลง เนี่ย ต้องขี้แตกขี้แตนนะถ้ากลัว
ได้ไล่ชุดวะถ้าคนได้ชุดผี ละเลยล่ะ บอกว่าได้มึงละเลยล่ะลุง แบบคนไล่ชุดเทียมึงละเลยล่ะ
เฮ้ยเราไปจะว่าบิ๊กบัวบิ๊กบัว
ฟังฟังฟังพ่อครับฟังพ่อฟังพ่อ
เดี๋ยวที่เธอก็จะเอามาผสมพันธุ์กับโอเล่นะครับ
ครับ
ผมอยากได้ช้างงาครับ
ยาเถาะ เอาช้างตัวเมียดีแล้ว
อ๋ออยากอยากได้ช้างงาครับวาเลนไทน์ก็ช้างงา
วาเลนไทน์
น้องน้องอะไรนะน้องลิซ่าก็ช้างเมียใช่ไหมครับ
ตัวตัวเมียนะครับตัวเมียถ้าสิมาเป็นดองกัน
อ่า ครับผมนั่นทีต้องขาอย่างเนาะคาโซคาเสือกกันเนาะ
ครับ
กินอ่อยก่อนเนาะละอือครับกินอ่อยก่อนครับผม
แต่เขา
เป็นดาวเนาะ
เขาเยี่ยวแตกแล้วนะครับเหมือนเหมือนมีการยอมบ้าง
กลัวกลัวกลัว
หรือหรือเปล่าใช่ไหม
น่าจะเนาะ
ครับ
ถ้าทำท่าดีต้องขี้แตกครับ
ถ้ายอมอย่างนี้มันขี้แตกหรือเยี่ยวแตกใช่ไหมครับผม
ครับผม
อ๋อถ้ามันถ้าเขากลัวนี่เขาขี้แตกเยี่ยวแตกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังไม่กลัวเท่าไหร่ครับ
อืมเป็นท่านไปทางก็คือได้จากของกัน
เมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนช้างเขาชื่อเต๋า
เออเต๋าอ่ะสุดยอดอ่ะ
ไอเต๋าเนี่ยครับไม่ธรรมดา เมื่อก่อนวางมวยกับยายบุญเพ็งผมประจำ <laughs> หน้าผาเลย
ตรงอะไรตรงต้นสะเดา
ที่ไม่งัดช้างช้างพลายก็ลงน้ำไอ้ลงผา
มันเป็นไปแก่งทางก็คือได้คนต่างแต่คน
บางทีตอนนี้อาจจะยอมอยู่แต่ว่า ถ้าไม่มีคนเยอะมาอีกอาจจะมีการ